อิสราเอลเนี่ยก็เลยมีการเปิดปฏิบัติการทางทหารแบบล่วงหน้า ก็คือการไปชิงลงมือก่อน ก็คือการไปทำลายพวกแท่นปล่อยจรวดก่อนให้มันเสียหาย และก็ไม่สามารถดำเนินการโจมตีอิสราเอลได้ แต่ท่านผู้ชมครับมันก็ไม่วายนะครับ มันก็ยังคงมีรายงานที่ฮิซบอลเลาะห์นั้น ได้ทำการซันโวลูกจรวดนะครับ ตกไปยังดินแดนของอิสราเอลเนี่ยหลายร้อยลูกครับในช่วงเวลานั้น ทีนี้ทางด้านของผู้นำอิสราเอลก็คือนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูนั้นก็ได้มีการออกมากล่าวว่า การที่พวกเขามีการเข้าไปโจมตี แบบชิงลงมือก่อนทางใต้ของเลบานอนนั้นยังไม่จบนะจ๊ะ แล้วเขาก็บอกว่ามันยังไม่จบยังไม่สิ้นสุด เดี๋ยวเขาจะสร้างเซอร์ไพรส์ให้มันประหลาดใจมากกว่านี้อีก รอชมกันแล้วกันครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็คสไนเปอร์ครับก็มาดูกันต่อครับเรื่องของข่าวตะวันออกกลางนะครับเอาสักนิดสักหน่อยก็ยังดีนะครับถึงกระแสข่าวที่ ฮิซบอลเลาะห์กับอิสราเอลนะครับก็ซัดกันไปคนละยก2ยกยกนี้ถือว่าหนักที่สุดนะครับตลอดหลายเดือนที่ผ่านมา ก็สามารถมาสร้างความเสียหายให้แก่ทั้งสองฝั่ง ท่านผู้ชมครับถามว่าจบหรือยังยังไม่จบนะฮะคิดว่ามันจะจบง่ายเหรอคืออิสราเอลเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าใครก็ตามแต่ครับที่มีการเข้ามากระทำต่อประเทศของเขาเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะแค้นฝังหุ่น แล้วก็รอวันนะครับที่จะล้างแค้น แน่นอนนะฮะกลุ่มใหญ่เลยครับที่อิสราเอลเนี่ยมีความต้องการนั่นก็คือกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ ถึงแม้ว่าอิหร่านจะอยู่เงียบๆนิ่งๆนะไม่ค่อยจะกระโตกกระตากมากเท่าไหร่แต่อิสราเอลก็ยังคงไม่อยากไปมีปัญหากับอิหร่านเหมือนกัน แต่ว่าอิสราเอลอยากจะมีปัญหาอย่างมากเลยครับก็คือกลุ่มฮิซบอลเลาะห์เนี่ย แล้วเขาก็คิดว่า หากสามารถทำการกวาดล้างฮิซบอลเลาะห์ได้ครับ ก็จะทำให้อิทธิพลของอิหร่านเนี่ยอ่อนแอไปเหมือนกัน ฮิซบอลเลาะห์เนี่ยถือว่าเป็นกลุ่มนักรบที่ได้รับการสนับสนุนจากอิหร่านเนี่ยเป็นกลุ่มที่ใหญ่ที่สุดแล้วเป็นเบอร์หนึ่ง ถ้าหากว่าอิสราเอลสามารถที่จะมา ยับยั้งกลุ่มนี้ได้อิหร่านเนี่ยก็คงต้องลดบทบาทของตนเองในแถบของตะวันออกกลางเช่นเดียวกัน โดยเฉพาะเหตุการณ์ที่มันเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้นะครับ อิสราเอลได้ทำการส่งเครื่องบินขับไล่ไปมากกว่า100ลำนะครับก็บุกเข้าไปโจมตี พื้นที่ต่างๆในเลบานอนโดยเฉพาะแท่นปล่อย จรวดแท่นปล่อยขีปนาวุธครับ เพราะว่าข่าวกรองของอิสราเอลได้มีการรับรู้แล้วว่า ฮิซบอลเลาะห์กำลังจะมีการเปิดฉากโจมตีใหญ่ซึ่ง หมายถึงเขาจะมีการยิงจรวดถล่มอิสราเอลนะครับเป็นพันๆลูกครับ อิสราเอลเนี่ยก็เลยมีการเปิดปฏิบัติการทางทหารแบบล่วงหน้าก็คือการไปชิงลงมือก่อน ก็คือการไปทำลายพวกแท่นปล่อยจรวดก่อนให้มันเสียหาย และก็ไม่สามารถดำเนินการโจมตี อิสราเอลได้แต่ท่านผู้ชมครับมันก็ไม่วายนะครับมันก็ยังคงมีรายงานที่ฮิซบอลเลาะห์นั้น ได้ทำการซันโวลูกจรวดนะครับตกไปยังดินแดนของอิสราเอลเนี่ยหลายร้อยลูกครับในช่วงเวลานั้น ทีนี้ทางด้านของผู้นำอิสราเอลก็คือนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูนั้นก็ได้มีการออกมากล่าวว่าการที่พวกเขามีการเข้าไปโจมตี แบบชิงลงมือก่อนทางใต้ของเลบานอนนั้นยังไม่จบนะจ๊ะ แล้วเขาก็บอกว่ามันยังไม่จบยังไม่สิ้นสุดเดี๋ยวเขาจะสร้างเซอร์ไพรส์ให้มันประหลาดใจมากกว่านี้อีกรอชมกันแล้วกันครับ เรียกได้ว่าทั้งสองฝ่ายนี้ครับต่างก็มีเหตุผลซึ่งกันและกันฮิซบอลเลาะห์ก็บอกว่าเขาต้องล้างเดือดนะเพราะว่าอิสราเอลเนี่ยมาเล่นงานผู้บัญชาการทหารสูงสุดก็คือนายฟูอัดซูกา ถูกจัดการไป ฮิซบอลเลาะห์ก็เลยต้องทำการ ยิงจรวดเข้าใส่อิสราเอลก็บอกว่าเฮ้ยก็คุณยิงจรวดใส่มาฉันก็ต้องโจมตีกลับก็เป็นเรื่องปกติ ก็เรียกได้ว่าทั้งสองฝ่ายครับก็ไม่มีใครยอมกันแลกกัน มันก็เลยทำให้ทั้งสองฝ่ายนี้ไม่สามารถที่จะมาหาข้อตกลงกันหรือว่าหาข้อยุติได้จนกระทั่งก็เป็นการมายกระดับการโจมตีที่มันหนักข้อขึ้นระหว่างทั้งสองฝั่ง สื่อหลายฉบับนะครับที่มาจากตะวันตกเนี่ยก็ได้มีการรายงานถึงข่าวกรองสหรัฐ ก็บอกว่าหากฮิซบอลเลาะห์จะมีการเข้ามาโจมตีอิสราเอลอเมริกาไม่ได้อยู่นิ่งเฉยนะ วอชิงตัน จะมีส่วนโดยตรงนะ ในการมาป้องกัน อิสราเอลแต่จะไม่ร่วมวงปฏิบัติการสงคราม ที่เกี่ยวข้องกับอิสราเอลนะครับใช้กำลังทหารบุกเลบานอนทางใต้เป็นเรื่องของอิสราเอล อเมริกาไม่เกี่ยว ในขณะที่ผู้นำของกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ก็คือนายนัดดุลเลาะห์ครับ และก็ผู้นำของอิหร่านเนี่ยก็เคยมีการมาพูดถึงกรณีอย่างนี้ ก็บอกว่าเขาก็กำลังเฝ้าจับจ้องสถานการณ์ที่มันกำลังเปลี่ยนแปลงไปโดยเฉพาะเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น และอาจจะมีความเป็นไปได้ว่าพวกเขาเนี่ยก็จะมีการตอบโต้อีก ถึงแม้ว่าการตอบโต้ในชุดนั้นจบไปแล้ว แล้วก็มีการประกาศชัยชนะ ที่บอกว่า เป้าหมายที่เขาโจมตีนั้นประสบความสำเร็จแล้ว แล้วก็การล้างแค้นเนี่ยก็ถือว่า ล้างแค้น สำเร็จแล้ว แต่อิสราเอลบอกว่าเฮ้ยยังไม่จบ ล้างแค้นยังไม่จบเอาไปว่าคุณอาจจะจบแล้วแต่ฉันเนี่ยยังไม่จบเดี๋ยวดูกัน เดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์รอบ2ครับท่านผู้ชมงานนี้เรียกได้ว่าสนุกกันแน่ ทีนี้หากว่าอิสราเอลเขาไม่จบเนี่ยฮิซบอลเลาะห์ก็คงไม่จบนะครับประกาศชัยชนะไปแล้วเปล่าก็เรื่องของคุณนะอิสราเอลก็บอกว่าเรื่องของคุณแต่ว่าเรื่องของฉันเนี่ยยังไม่ชนะ คำว่าชนะเนี่ยก็คือต้องมีการส่งกำลังทหารภาคพื้นดินนะครับไปสร้างแนวกันชนเอง ถึงแม้ว่าในปัจจุบันนี้ครับพรมแดนระหว่างเลบานอนทางใต้กับอิสราเอลทางเหนือเนี่ย มันจะมีดินแดนที่มีการยึดครองมาจากซีเรียก็ตามแต่นะ แล้วมันก็มีทหาร UN เนี่ย เข้ามาเป็นแนวกันชน แต่ทหาร UN นะครับก็ถือว่าไม่ค่อยได้มีบทบาทอะไรอย่างมากมายครับ ก็ยังคงปล่อยให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยนะสาดกระสุนใส่กันไปก็ใส่กันมา แล้ว UN เนี่ยก็เหมือนอยู่ข้างล่างเนี่ยแล้วก็ให้กระสุนนะครับสาดข้ามหัวของตนเองไป ดีไม่ดีนะทหาร UN เนี่ยอาจจะรับลูกหลงไปด้วยครับ